สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลย น่าสนใจมากเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยีชื่อ AEVA Technologies
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บริษัทนี้กำลังสร้างความฮือฮาพอสมควรในวงการเซ็นเซอร์ โดยเฉพาะ LiDAR นะครับ เรามีทั้งบทวิเคราะห์ รายงานการเงิน การประเมินความเสี่ยงโอกาสแผนงานคือ เรียกว่าครบเครื่องเลยครับ
ใช่ค่ะ AEVA นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่เรียกว่าเดิมพันสูงเหมือนกันกับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างแตกต่างอย่าง 4D LiDAR นะคะ ท่ามกลางตลาดที่แบบแข่งกันดุเดือดมาก
ครับ
ข้อมูลชุดนี้ก็จะช่วยให้เราพอเห็นภาพว่าเดิมพันครั้งนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหน ทั้งในแง่เทคโนโลยี การตลาด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ สถานะทางการเงินของเขาค่ะ
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาหัวกะทิ เอาแก่นสำคัญจากข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า AEVA ตอนนี้ยืนอยู่ตรงไหนกำลังเผชิญพายุหรือว่าเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว กันแน่ มาเริ่มแกะดูข้อมูลชุดนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ๆก่อนเลยนะครับ AEVA นี่เขาเข้าไปเล่นในสนามไหนครับ ตลาด LiDAR เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ครับ
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้แสงเลเซอร์ค่ะ ในการวัดระยะแล้วก็สร้างเป็นแผนที่ 3 มิติของสภาพแวดล้อมรอบๆตัว
อ๋อครับ
แต่ว่า AEVA เนี่ยเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ ตลาดเป้าหมายของเขาเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่กลุ่มใหญ่สุดก็คือยานยนต์อัตโนมัติ autonomous vehicles นะคะ
ครับ
แล้วก็ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือ ADAS
ครับ อันนี้ตลาดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แต่ก็ไปถึงพวกหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ระบบอัตโนมัติในโรงงาน การบิน อวกาศ หรือแม้แต่งานที่แบบต้องการความแม่นยำสูงมากๆ ในการตรวจวัดก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ
ฟังดูนี่ โอ้โห ศักยภาพมันมหาศาลเลยนะครับ มีตัวเลขคาดการณ์ไหมครับว่าตลาดรวมๆนี่มันจะใหญ่สักแค่ไหน
มีการประเมินกันว่าจะขยายตัวเร็วมาก ๆ เลยค่ะ ตลาด LiDAR ทั่วโลกเนี่ยคาดว่าอาจจะมีมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์นะคะ ภายในปี 2030
หลายหมื่นล้าน
ใช่ค่ะ ตัวเลขที่เห็นบ่อยๆ ก็คือเกิน 20 หมื่นล้านดอลลาร์ไปแล้ว แรงขับเคลื่อนสำคัญก็แน่นอนว่ามาจากยานยนต์อัตโนมัติ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจนะคะ คือบางรายงานเขาชี้ว่ากลุ่มหุ่นยนต์กับระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะโตเร็วกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำไป
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าวงจรการพัฒนาการเอาไปใช้งานมันสั้นกว่าค่ะ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนเข้มงวดเท่ากับอุตสาหกรรมยานยนต์
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย ทีนี้ อะไรคือหมัดเด็ดของ AEVA ครับ ที่ทำให้เขาบอกว่าแตกต่างจากคู่แข่งเยอะแยะในตลาด เห็นพูดถึงคำว่า 4D LiDAR บ่อยมากเลย
อันนี้คือจุดขายหลักของเขาเลยค่ะ เทคโนโลยีที่เรียกว่า FMCW นะคะ Frequency Modulated Continuous Wave
FMCW
ใช่ค่ะ ซึ่งมันต่างจาก LiDAR ส่วนใหญ่ในตลาดที่มักจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า TOF หรือ Time of Flight W กับ TOF เนี่ย ความต่างสำคัญเลยนะคะ คือนอกเหนือจะวัดระยะทางได้เหมือนกัน วัดความเข้มแสงสะท้อนได้เหมือนกันแล้วเนี่ย FMCW ของ AEVA สามารถวัดความเร็วของวัตถุได้โดยตรงเลยค่ะ ในทุกๆ จุดที่เซ็นเซอร์มันวัดได้
ดูเลยนะครับ วัดความเร็วได้โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ วัดความเร็วได้ทันที
โห แล้วประโยชน์ชัดๆ ของการวัดความเร็วได้เนี่ยมันคืออะไรครับเทียบกับแบบเดิมที่วัดแค่ระยะ
ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างรถยนต์ไร้คนขับเนี่ย การที่เรารู้แค่ว่ามีคนเดินอยู่ข้างหน้าห่างไปกี่เมตร อาจจะไม่พอ
ครับ
แต่ถ้ารู้ความเร็วด้วยว่าคนนั้นกำลังเดินเข้ามาหา หรือกำลังเดินออกจากเส้นทางของเรา ระบบมันจะคาดการณ์ได้แม่นยำกว่ามากว่าเขามีแนวโน้มจะเดินตัดหน้าเราไหม
อ๋อ จริงด้วยครับ
ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ กับความปลอดภัยถูกไหมคะ หรือในโรงงานอัตโนมัติ การวัดความเร็วของชิ้นส่วนที่มันเคลื่อนที่หรือแขนกลได้ทันทีเนี่ย ก็ช่วยให้ควบคุมระบบได้ดีขึ้นแม่นยำขึ้น
ครับ
แถมอีกอย่างนะคะ เทคโนโลยี FMCW เนี่ยเขาบอกว่ามันทนทานต่อการรบกวนจากเซ็นเซอร์ LiDAR ตัวอื่นได้ดีกว่า หรือแม้แต่แสงแดดจ้าๆ ก็รบกวนได้น้อยกว่าแบบ 2F ด้วยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ วัดความเร็วได้นี่มันเปลี่ยนเกมได้เลยนะเนี่ย แล้วมีจุดแข็งทางเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกไหมครับ นอกจาก 4D FMCW นี่
มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือแนวทางที่เขาเรียกว่า LiDAR on chip
LiDAR on chip
ใช่ค่ะ คือความพยายามที่จะรวมเอาส่วนประกอบสำคัญสำคัญของ LiDAR นะคะ ทั้งตัวกำเนิดแสง ตัวตรวจจับแสง วงจรประมวลผลต่างๆ เนี่ย รวมไปอยู่บนชิปซิลิคอนโฟโตนิกส์แค่ชิ้นเดียวเลย
รวมทุกอย่างไว้ในชิปเดียว
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ก็คือเพื่อลดขนาดลดความซับซ้อนของตัวเซ็นเซอร์ลง แล้วก็ที่สำคัญคือลดต้นทุนการผลิตลงมากๆ ค่ะทำให้สามารถผลิตในปริมาณเยอะๆ หรือ mass production ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันนี้จำเป็นมากถ้าจะเข้าไปแข่งในตลาดใหญ่ ๆ อย่างยานยนต์ หรืออาจจะตลาดคอน sumer ในอนาคต ที่ราคาขนาดมันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ เลยค่ะ
เขาเป็นแบบไหนครับตอนนี้
กลุ่มลูกค้าหลักๆ ก็ตามที่เราคุยกันไปตอนต้นเลยค่ะ คือเขาพยายามจะเจาะเข้าหลาย ๆ กลุ่มเลย ไม่ได้พึ่งแค่ตลาดใดตลาดหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีทั้งผู้ผลิตรถยนต์หรือ OEMs นะคะ แล้วก็พวก Tier 1 Tier 2 ที่ผลิตชิ้นส่วนให้ค่ายรถอีกที
อือฮึ
แล้วก็มีกลุ่มบริษัทที่ทำหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติในโรงงาน กลุ่มบริษัทด้านการบินและอวกาศ กลุ่มลูกค้าที่ต้องการเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงมาก ๆสำหรับงานเฉพาะทาง หรือแม้แต่บริษัทที่ทำพวกโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ หรือทำแผนที่ ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายเขาหมดเลยค่ะ
ดูเหมือนจะกว้างมากเลยนะครับ แล้วในวงการแบบนี้เนี่ย การจับมือกับ partner รายใหญ่ ๆ นี่น่าจะสำคัญมากเลย AEVA เขามีพันธมิตรที่แบบโดดเด่นน่าจับตามองมากไหมครับ การมี partner ดีๆ นี่มันช่วยได้ขนาดไหน
ยืนยันหรือ validation ว่าเทคโนโลยีนี้มันใช้ได้จริง มีคนพร้อมจะเอาไปใช้ในสเกลใหญ่
ครับ เหมือนเป็นเครื่องการันตี
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัวอย่างเด่นๆนะคะ ก็อย่างเช่น LG Innotek รายนี้ไม่ใช่แค่เข้ามาลงทุนนะคะ 32 ล้านดอลลาร์ จากดีลรวมๆล่า10 ล้าน แต่เขายังเข้ามาช่วยเรื่องการผลิตด้วย
อ๋อ ช่วยผลิตด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่ตลาด Consumer Electronics ในอนาคตได้เลยที่ LG เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
น่าสนใจครับ
Airbus Up Next อันนี้ก็คือหาพอสมควรการที่ Airbus เลือกใช้เซ็นเซอร์ของ AEVA ไปทดสอบระบบนำเครื่องบินเข้าเกตแบบอัตโนมัติเลยนะคะ
โห เข้าไปในวงการการบินเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นการ validation ที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นการบุกเบิกตลาดการบิน ซึ่งมูลค่าสูง แล้วก็ต้องการความน่าเชื่อถือความปลอดภัยสูง ๆ เลย
ครับ
แล้วก็มีพันธมิตรเชิงกลยุทธ์อีกรายที่เขาไม่ได้เปิดเผยชื่อนะคะ แต่รายนี้ยอมซื้อหุ้น AEVA ไปถึง 6%เลย พร้อมกับทำข้อตกลงเรื่องการผลิตให้ด้วย
ซื้อหุ้นเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แสดงว่าต้องเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ นอกนั้นก็มีลูกค้ารายใหญ่อื่น ๆ ที่มีชื่อปรากฏในรายงานนะคะ ก็ระดับโลกทั้งนั้นเลยอย่าง Daimler หรือ Mercedes-Benz นะคะ SICK AG นี่ก็ยักษ์ใหญ่ด้านเซ็นเซอร์อุตสาหกรรม LMI Technologies Bendix พวกนี้คือผู้เล่นตัวจริงในแต่ละอุตสาหกรรมเลยค่ะ
โห การที่ได้ร่วมงานกับชื่อใหญ่ ๆ ขนาดนี้ได้เนี่ย แสดงว่าเทคโนโลยีของ AEVA นี่ต้องมีดีจริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันมักจะมีอีกด้านเสมอใช่ไหมครับ คือมีเทคโนโลยีดี มี partner เด่น ๆ แล้วเนี่ย มันแปลว่าสถานะทางการเงินเขาจะดีตามไปด้วยหรือเปล่า อันนี้สิครับที่น่าสนใจ มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างดีกว่า
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความท้าทายที่ใหญ่มาก ๆ ของ AEVA เลยค่ะ ข้อมูลการเงินล่าสุดอย่างเช่น Q1 ปี 2025 เนี่ยนะคะ ก็แสดงให้เห็นทิศทางที่ดีขึ้นของรายได้อยู่นะคะ
ครับ
Q1 เขาทำได้ 3.4 ล้านดอลลาร์ ก็โตขึ้นจากปีก่อนที่ทำได้ 2.1 ล้าน หรือถ้าดูทั้งปี 2024 เนี่ย ก็ทำรายได้ไปราวๆ 9 ล้านดอลลาร์ ก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าอย่างชัดเจนค่ะ
รายได้โตเร็วอยู่นะครับ ดูเหมือนเป็นสัญญาณบวกนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเลื่อนลงไปดูที่บรรทัดสุดท้าย คือผลกำไรขาดทุนสุทธิเนี่ย อันนี้จะน่ากังวลมากค่ะ บริษัทยังขาดทุนหนักมาก
หนักขนาดไหนครับ
ปี 2024 นะคะ ขาดทุนสุทธิไปถึง 152.3 ล้านดอลลาร์ค่ะ
150กว่าล้าน
ใช่ค่ะ ตัวเลขระดับนี้คือขาดทุนหลักร้อยล้านดอลลาร์ต่อปีมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นอีก คือกำไรขั้นต้นติดลบค่ะ negative gross margin
เดี๋ยวนะครับ ขออีกทีกำไรขั้นต้นติดลบ หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าแค่ต้นทุนในการผลิตสินค้าที่เขาขายไปอะค่ะ cost of goods sold นะคะ มันสูงกว่ารายได้ที่เขาขายสินค้านั้นได้ซะอีก
อ้าว
ใช่ค่ะ นี่ยังไม่ได้นับรวมค่าใช้จ่ายอื่น ๆ เลยนะคะ พวกค่าวิจัยพัฒนาหรือ R&D ค่าการตลาด ค่าบริหารจัดการต่างๆ คือยังไม่นับพวกนั้นเลย แค่ต้นทุนของสินค้าก็เกินรายได้แล้ว
พูดง่ายๆ คือ ยิ่งขายก็อาจจะยิ่งเข้าเนื้อ ในแง่ต้นทุนการผลิตณตอนนี้
ถ้าดูจากตัวเลขก็อาจจะตีความแบบนั้นได้ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ นี่คือสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายว่าโมเดลธุรกิจมันยังไม่สามารถทำกำไรได้ในระดับพื้นฐานที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห ขาดทุนหนักขนาดนี้แถมกำไรขั้นต้นยังติดลบอีก แล้วบริษัทอยู่รอดมาได้ไงครับเนี่ย เงินมาจากไหนครับ
เขาอยู่ได้ด้วยเงินทุนจากการระดมทุนเป็นหลักเลยค่ะ AEVA เนี่ยมีเงินสดแล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดในมืออยู่จำนวนหนึ่งนะคะ เคยมีข้อมูลว่าราวๆ 81 ล้านดอลลาร์
ครับ
ซึ่งเงินส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากการขายหุ้นให้นักลงทุนทั้งตอน IPO หรือรอบต่อๆมา แล้วก็เงินลงทุนจากพันธมิตรอย่างที่เล่าไป เช่น LG หรือรายอื่นๆนะคะ
อ๋อ เงินจากนักลงทุน
ใช่ค่ะ เงินก้อนเนี้ยก็เปรียบเสมือนออกซิเจนที่หล่อเลี้ยงให้บริษัทเขายังเดินหน้าต่อไปได้ ยังวิจัยพัฒนาแล้วก็พยายามขยายการผลิตต่อไปได้
ครับ
แต่ในทางกลับกันมันก็สะท้อนความเปราะบางเหมือนกันนะคะว่า บริษัทยังต้องพึ่งพาเงินจากภายนอกอยู่มากๆ เพื่อความอยู่รอด คือยังยืนด้วยขาตัวเองไม่ได้นั่นเองค่ะ
ฟังดูเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดรอบต่อไประดมทุนไม่ได้ หรือตลาดทุนเกิดไม่เอื้ออำนวยขึ้นมาล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความเสี่ยงหลักทางการเงินของเขาเลย ถ้าให้สรุปนะคะก็คือ 1. ขาดทุนต่อเนื่อง 2. อัตราการเผาผลาญเงินสดสูงมาก หรือ high cash burn นะคะ เพราะต้องทุ่มเงินมหาศาลกับ R&D แล้วก็การสร้างโรงงานสร้างสายการผลิต
ครับ
3. รายได้ที่ถึงจะโต แต่ก็ยังถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับขนาดการลงทุน แล้วก็ที่สำคัญคือรายได้ส่วนใหญ่ยังเป็นรายได้จากงานพัฒนา หรือส่งมอบตัวอย่างทดลองที่เรียกว่า NRE Non-Recurring Engineering อะค่ะ คือยังไม่ใช่รายได้จากการผลิตจำนวนมากจริง ๆ หรือ Series Production
อ๋อ ยังเป็นงานโปรเจกต์อยู่
ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนั้น แล้วก็ 4 คือ แรงกดดันมหาศาลในการลดต้นทุนการผลิตต่อหน่วยให้ได้ เมื่อต้องขยายสเกลการผลิตมากๆ
ครับ
และสุดท้ายก็คือการต้องพึ่งพาสภาวะตลาดทุนและนักลงทุนภายนอกอย่างมาก ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่เขาควบคุมไม่ได้เลยค่ะ
โห พอเห็นภาพความขัดแย้งที่มันน่าสนใจมากเลยครับ คือเทคโนโลยีก็ดูล้ำ partner ก็ดูดี แต่การเงินนี่ดูน่าเป็นห่วงมาก ถ้าให้สรุปเป็นจุดแข็งจุดอ่อนแบบให้เห็นภาพชัดๆ เลย จะเป็นยังไงครับ
ได้ค่ะ ถ้าเราลองมองแบบ SWOT analysis นะคะ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย จุดแข็ง strength จุดแข็ง strength ก็แน่นอนคือเทคโนโลยี 4D FMCW ที่วัดความเร็วได้โดยตรง อันนี้สร้างความแตกต่างได้ชัดเจนมาก ๆ จุดแข็ง strength แนวทาง LiDAR on chip อันนี้มีศักยภาพที่จะลดต้นทุนลดขนาดได้ในระยะยาว ซึ่งเอื้อต่อการเข้าสู่ตลาด mass market จุดแข็ง strength แล้วก็การมีพันธมิตรระดับโลกอย่าง LG Airbus Daimler อันนี้ช่วยการันตีคุณภาพ แล้วก็เปิดประตูสู่ตลาดใหญ่ ๆ ได้ค่ะ
ครับ ชัดเจนครับ
ส่วนจุดอ่อน อันดับแรกเลยก็คือ สถานะทางการเงินที่เปราะบางค่ะ ขาดทุนหนักกำไรขั้นต้นติดลบ เผาเงินสดสูงมาก มีความเสี่ยงในการขยายการผลิต หรือ execution risk นะคะ คือการจะทำให้ผลิตได้จริง ในปริมาณมาก ๆ คุณภาพคงที่ แล้วก็ต้นทุนต่ำลงตามแผนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ การแข่งขันที่สูงมากค่ะ คู่แข่งในตลาด LiDAR นี้เยอะจริง ๆ ทั้งรายใหญ่ที่มีเงินทุนหนากว่าอย่าง Luminar Ouster แล้วก็คู่แข่งจากจีนที่อาจจะได้เปรียบเรื่องราคา อย่าง Hesai หรือ RoboSense
อือฮึ
แล้วก็รายได้ที่ยังน้อย แล้วก็อาจจะยังกระจุกตัวอยู่ค่ะ คืออาจจะยังพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่ราย หรือรายได้ส่วนใหญ่ยังเป็นงาน NRE อย่างที่บอกไป
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ โอกาสกับความท้าทายหรือภัยคุกคามที่รอ AEVA อยู่ มีอะไรบ้างครับ ตรงนี้น่าจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก
Here's where it gets really interesting. แน่นอนค่ะ เข้มข้นแน่นอน โอกาส opportunities อย่างแรกเลยคือ ตลาดหุ่นยนต์และอุตสาหกรรมอัตโนมัติ ที่เราคุยกันว่ามันโตเร็ว มีโอกาสสร้างรายได้จริงจังได้เร็วกว่าตลาดยานยนต์ ที่รอบการตัดสินใจ การพัฒนามันนานกว่ามากค่ะ โอกาสการต่อยอดในอุตสาหกรรมการบินค่ะ ดีลกับ Airbus อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น ยังมีโอกาสอีกมากในตลาดนี้ที่ต้องการเซ็นเซอร์ประสิทธิภาพสูง โอกาสการสร้างรายได้จากสมองหรือซอฟต์แวร์ค่ะ คือการพัฒนา perception stack หรือซอฟต์แวร์ประมวลผลข้อมูลจาก LiDAR เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกต่างๆ อันนี้มีโอกาสสร้างกำไรได้สูงกว่าการขายแค่ตัวฮาร์ดแวร์อย่างเดียว
อ๋อ ขายซอฟต์แวร์พ่วงไปด้วย
ใช่ค่ะ หรือขายเป็นโซลูชันไปเลย แล้วก็โอกาสระยะยาวมาก ๆ คือตลาดคอน sumer พวก AR VR ถ้าเทคโนโลยี LiDAR on chip มันทำได้สำเร็จจริง ๆ ลดขนาดลดราคาลงมาได้มากพอ อันนี้คือตลาดที่ใหญ่สุด ๆ เลยค่ะ
ครับผม และด้านมืดล่ะครับ ความท้าทายหรือภัยคุกคาม
คนท้าทาย ภัยคุกคาม อันดับแรก หนีไม่พ้นเรื่อง สงครามราคาและการแข่งขันที่รุนแรงค่ะ โดยเฉพาะจากคู่แข่งในจีนที่อาจจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วย อาจจะมากดดันราคาในตลาดลงอย่างรุนแรงได้ ความเสี่ยงที่เทคโนโลยีจะล้าสมัยค่ะ คืออาจจะมีเซ็นเซอร์ประเภทอื่นเกิดขึ้นมา เช่นเรดาร์ที่เก่งขึ้นมากๆ หรือกล้องที่ฉลาดขึ้นมากๆ หรือแม้แต่เทคโนโลยี LiDAR แบบใหม่ที่อาจจะดีกว่าหรือถูกกว่า FMCW ก็เป็นไปได้
อืม เทคโนโลยีมันไปเร็วมาก
ใช่ค่ะ โลกนี้มันหมุนเร็วมาก ปัญหาเรื่องห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ค่ะ ความเสี่ยงเรื่องชิปขาดแคลน หรือชิ้นส่วนเฉพาะทางด้านโฟโตนิกส์อาจจะมีปัญหาการผลิตหรือหาได้ยาก ความล่าช้าจากฝั่งลูกค้าหรือกฎระเบียบค่ะ เช่น การตัดสินใจของค่ายรถยนต์อาจจะช้ากว่าที่คาด หรือกฎหมายเกี่ยวกับรถยนต์ไร้คนขับอาจจะยังไม่ชัดเจน หรือออกมาไม่เร็วอย่างที่คิด แล้วก็สุดท้าย ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้คือความผันผวนของตลาดทุนค่ะ ซึ่งอาจจะกระทบความสามารถในการระดมทุนของบริษัท ซึ่งสำคัญต่อการอยู่รอดในระยะสั้นถึงกลางมากๆค่ะ
โห ภาพชัดเจนมากเลยครับ ทั้งโอกาสที่ดูยิ่งใหญ่ แล้วก็ความเสี่ยงที่ดูน่ากลัวไม่แพ้กันเลย แล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับ AEVA เขาวางแผนจะฝ่าฟันไปข้างหน้ายังไงต่อครับ เขามีโรดแมพหรือแผนงานที่ชัดเจนแค่ไหน
เขามีแผนระยะยาวออกมานะคะ ประมาณ 5-6 ปี คือช่วงปี 2025 ถึง 2030 ที่ดูแล้วก็มีลำดับความสำคัญที่ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรค่ะ เหมือนเขาแบ่งเป็นเฟสเฟสคล้ายๆ การสร้างฐานไปทีละชั้นนะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
1. ระยะแรกคือปีปัจจุบันไปจนถึงปี 2026 เนี่ย เขาจะโฟกัสไปที่การเจาะตลาดอื่นๆ นอกเหนือจากยานยนต์ก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่รถยนต์ก่อน
ใช่ค่ะ เน้นไปที่หุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติในอุตสาหกรรม แล้วก็การบินที่เราคุยกันว่ามันอาจจะโตเร็วกว่า เพื่อสร้างฐานรายได้ให้เร็วขึ้นก่อน พิสูจน์เทคโนโลยีในตลาดจริง แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยค่ะ
อืม สมเหตุสมผลครับ
2. พอระยะที่ 2 ประมาณปี 2026 ถึง 2027 ก็จะเริ่มหันมาสร้างรายได้จากสมองอย่างที่บอกค่ะ คือซอฟต์แวร์และ Perception Stacks เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มอัตรากำไร ไม่ใช่แค่ขายตาหรือฮาร์ดแวร์รายได้อย่างเดียว
ครับ
3. ระยะที่ 3 อันนี้สำคัญมาก ประมาณปี 2027 ถึง 2028 ถึงเวลาที่ต้องขยายกำลังการผลิตอย่างจริงจังแล้วค่ะ Scale Manufacturing พร้อมๆ กับต้องหาทางลดต้นทุนต่อหน่วยให้ได้ เพื่อจะพลิกไอ้เจ้ากำไรขั้นต้นที่ติดลบเนี่ย ให้กลับมาเป็นบวกให้ได้
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ตรงนี้
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เฟสนี้ 4. พอระยะ 4 ปี 2028 ถึง 2029 ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน เทคโนโลยีพร้อมขึ้น เล็กลง ถูกลง ค่อยเริ่มหันไปบุกตลาดใหญ่ที่รออยู่ คือ Consumer พวก IoT AR VR 5. และระยะสุดท้ายคือ 2029 ถึง 2030 ก็จะมองไปถึงการเติบโตแบบก้าวกระโดด อาจจะผ่านการควบรวมกิจการหรือ M&A กับบริษัทอื่น หรือสร้างพันธมิตรที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เพื่อสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งค่ะ
ฟังดูเป็นแผนที่ทะเยอทะยานนะครับ แต่ก็มีขั้นตอนที่ดูสมเหตุสมผลดี เริ่มจากสร้างฐานรายได้ ลดความเสี่ยง และค่อยๆ สเกลขึ้นไป แต่คำถามสำคัญเลยครับคือด้วยแผนนี้เนี่ยมีโอกาสแค่ไหนที่เราจะได้เห็นบริษัทนี้ทำกำไรได้จริง ๆ ครับ มันต้องรอนานแค่ไหน
ถ้าดูจากตัวเลขปัจจุบันนะคะ แล้วก็การลงทุนมหาศาลที่เขาต้องทำตามแผนนี้เนี่ย คาดการณ์ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่า AEVA จะยังคงขาดทุนต่อไปอีกหลายปีแน่นอนค่ะ
อีกหลายปีเลย
ใช่ค่ะ การจะไปถึงจุดคุ้มทุนหรือ break even แล้วก็มีกำไรสุทธิอย่างยั่งยืนจริง ๆ หรือ sustainable profitability เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ ก็น่าจะ 4-6 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ
โอ้โห นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมาก ๆ หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือ พวกเขาจะสามารถ execute หรือทำตามแผนที่วางไว้ได้สำเร็จจริง ๆ หรือไม่
ครับ การลงมือทำจริง
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องการลดต้นทุนการผลิตให้ได้ตามเป้า การขยายกำลังการผลิตให้ได้ปริมาณและคุณภาพตามมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ หรืออุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่เข้มงวดมาก ๆ แล้วก็การสร้างรายได้จากฝั่งซอฟต์แวร์ให้มันเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาได้จริง ๆ มันคือการวิ่งแข่งกับเวลา แล้วก็แข่งกับเงินทุนที่มันเผาผลาญไปเรื่อย ๆ ทุกไตรมาสนะคะ
ครับผม ถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมาในวันนี้เนี่ย AEVA Technologies ก็ดูเหมือนนักสู้นะครับที่มีอาวุธสุดยอดอยู่ในมือเลย ก็คือเทคโนโลยี 4D LiDAR ที่มันโดดเด่นจริง ๆ พร้อมกับมีพันธมิตรระดับ Big Name คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลัง และก็มองเห็นสมรภูมิข้างหน้าที่มีรางวัลใหญ่รออยู่มากมาย ทั้งในตลาดยานยนต์ หุ่นยนต์ แล้วก็การบิน
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ นักสู้คนนี้ก็ยังมีจุดอ่อนสำคัญ คือเหมือนมีบาดแผลเรื่องการเงินที่ยังเลือดไหลไม่หยุดนะคะ จากการขาดทุนต่อเนื่อง ต้องแบกภาระที่หนักมากคือต้นทุนที่ยังสูงอยู่ แล้วก็ยังต้องฝ่าฟันคู่ต่อสู้มากมายในสนามรบที่ดุเดือดมากๆ คือการแข่งขันที่สูง
ครับ
รวมถึงต้องบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดคือเงินทุน ให้ดีที่สุดเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ มันคือสมการที่ซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ค่ะว่า นวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่เขามีเนี่ย จะสามารถถูกแปลงให้กลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรแล้วก็ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือไม่
ใช่เลยครับ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า ในโลกของเทคโนโลยีที่มันหมุนเร็ว แล้วก็แข่งกันดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้เนี่ย แค่การมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า เหนือกว่า มันเพียงพอจริงหรือ หรือว่าสุดท้ายแล้วปัจจัยที่จะชี้ขาดความสำเร็จในระยะยาว มันอาจจะอยู่ที่ความสามารถในการบริหารจัดการ การผลิตให้ได้คุณภาพในต้นทุนที่เหมาะสม การสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่ง แล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างต่อเนื่องมากกว่ากันแน่ อันนี้น่าคิดนะครับ
น่าคิดมากค่ะ
นี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่เราฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อดูนะครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ